แสนไกลมิไกลเหมือนใกล้ ฝากตะวันให้สื่อความหมาย ฝากดวงใจให้สื่อความฝัน โอ้พี่น้องเอ๋ยไม่เคยไว้วัน พร้อมใจร่วมใจหมายมั่น ร่วมรังสรรค์รังสิตรังสี
ช่วงโอกาสนี้ผมขอ อนุญาตแนะนำทีมงาน ให้ ได้รู้จักขอเชิญทีมงานออกมาเลยนะฮะ ทีมงานคณะรังสีเทคนิคและ บี ดี เอ็ม เอส ครับเชิญครับ เชิญครับ ทางขวามือนี่คือทีมงานคณะรังสีเทคนิคนะครับทางซ้ายมือคือทีมงาน บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ก็ อาจารย์อำพลพจน์นะฮะ อาจารย์อำพลพจน์นี่ประสบการณ์ มากกว่า สิบห้า ปีนะครับ อยู่ทั้ง โรงพยาบาลนะฮะ อยู่ทั้ง ภาคการศึกษา ประสบการณ์เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยรายละเอียดต่อไปนะครับทั้ง ทั้งนี้อาจารย์ณัฐพงศ์นะฮะอาจารย์ณัฐพงศ์นี่ก็ประสบการณ์ทางวิชาชีพ สิบปี สิบปีได้นะฮะ เป็นทั้งวิชาชีพเป็นทั้งผู้จัดการ <laughs> แต่ว่าเป็นผู้จัดการนะ ทางทางทางนู้นนะครับถัดไปก็สุภาพสตรี สมบูรณ์หน่อย ก็อาจารย์สุนทรีครับอาจารย์สุนทรีนี่ก็ประสบการณ์ทางวิชาชีพยาวนาน ร่วมสิบปี และล่าสุดเนี่ยก็ อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะฮะศิริราชปิยมหาราชการุณ ชื่อนี้มันก็คืออยู่อยู่ที่ศิริราชนะครับแต่ ขยับไปอยู่ ไฮโซหน่อยนะค่าใช้จ่ายสูง <laughs> นะท่านก็อยู่ที่นั่น ก็ไปใช้โซ่ทองคล้องใจมาหมดเลยนะครับท่านอาจารย์จักราวุธถัดไปนะฮะอาจารย์จักราวุธนี่ก็ ท่านเป็น รังสีเทคนิคต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งของผมนะฮะ เป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น รังสีเทคนิคมหิดลรุ่นสิบห้ารุ่นสิบห้านะครับแล้วก็ไปทำงานเป็นวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลเปาโลเป็นอะไรต่ออะไร แล้วทำอะไรได้เยอะ จนสุดท้ายเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับ มีความชำนาญในเรื่อง เรื่องการประดิษฐ์คิดค้นเป็นอยากจะเรียกว่าเป็น inventor เป็น inventor อะไรที่ทำไม่ได้เขาจะทำได้ นะฮะ <laughs> เป็นไอรอนแมนในเหล่าเวนเจอร์เนี่ยเขาคือไอรอนแมนนะฮะ ขวามือสุดเลยน้องเล็กสุดเลยครับอาจารย์ทอฝันอาจารย์ทอฝันเนี่ยจบ รังสีเทคนิคที่มหิดล นะฮะก็ไปทำงานวิชาชีพแล้วก็ไปเรียนต่อทางด้าน medical physics ที่ รามานะฮะโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลจบ Medical Physics แล้วก็ทำงานอยู่สถาบันมะเร็ง มีประสบการณ์ทางด้านรังสีรักษานะรังสีวินิจฉัย รังสีวินิจฉัย เวชศาสตร์นิวเคลียร์ พื้นฐานวิชาชีพ แล้วก็รังสีรักษาครับ ครบทีม นี่คือ seeding ห้าเมล็ดพันธุ์พืช ที่จะเป็นเสาหลักให้คณะรังสีเทคนิค ดูแลน้องๆนักศึกษาต่อไปในอนาคต ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็เป็นทีมงานจากบริษัท บี ดี เอ็ม เอส นะฮะ บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนนะซึ่งมีโรงพยาบาลในเครือที่ที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ สี่สิบสี่ แห่ง คุณกัลยาณีครับ คือทีมงานทั้งหมดนี่เป็นลูกศิษย์หมดเลย แนะนำตัวแนะนำตัวได้ไหม
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะกัลยาณีนะคะ ตำแหน่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนทางการแพทย์ของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็จะดูแลในทางด้านของงานบริหารซะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ
เป็นเป็นเป็น role model ทางด้านของรังสีเทคนิคทางด้านบริหารจัดการเลยนะครับ
ต่อเลย
พี่ป๋อฮะถัดไปพี่ป๋อ
ได้ครับ จักรพัฒน์เหลืองวุฒิวงศ์นะครับ ก็ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการศูนย์รังสีวินิจฉัยโรงพยาบาลพญาไทสองนะครับ ก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอสกลุ่มหนึ่ง
อยู่อยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้วครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่พญาไทอยู่พญาไท
ถ้าอยู่พญาไทประมาณ สิบ กว่าปีฮะ แต่ก่อนหน้านั้นอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปครับนะครับ
โอ้
ก็ดูแลงานทางด้านรังสีวินิจฉัยเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับ ท่านถัดไปนะครับ
พัชราภาตะแก้วเจริญนะคะเอ่อดูแล Imaging ของโรงพยาบาลกรุงเทพอะค่ะ ก็ดูแลทางด้านรังสีวินิจฉัยนะคะ
สวัสดีค่ะ อรวรรณชีพสุวรรณนะคะ เป็นผู้จัดการ Imaging Center กลุ่มสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะค่ะ
ค่ะ สุปราณีสุภานันท์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านรังสีรักษานะคะ เป็นนักฟิสิกส์การแพทย์ของโรงพยาบาลวัฒโนสถอยู่ในเครือของ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พรพันธ์นวรุ่งเรืองนะคะเอ่อเป็นนักฟิสิกส์การแพทย์นะคะ ทางด้านสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ ของเครือ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ
ครับขอบคุณครับ นั่นคือทีมงานจาก